เรื่องสั้น เรื่อง จัดกับหนุ่มข้างห้อง ทั้งแน่น ทั้งมัน ฉันรู้ค่ะ ว่าสิ่งที่ฉันทำนั้นมันผิด แต่มันเกิดเพราะความเหงาที่ฉันมี สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจ๋าค่ะ อายุสามสิบปี ฉันแต่งงานกับสามีมาได้สองปีแล้วค่ะ สามีของฉันเขาทำงานเป็นผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่ง ส่วนฉันเป็นแม่บ้านดูแลบ้าน และดูแลสามีค่ะ เราย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์เล็กๆ แถวบริษัทของสามี ตอนนี้สามีของฉันเขากำลังบ้างานค่ะ เพราะเพิ่งเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ ทุกๆวันทำแต่งานจนไม่สนใจฉันเลย ฉันเหงานะคะ แต่ก็จะให้ทำไงได้ล่ะคะ มันเป็นงานของเขา วันนี้ห้องข้างๆมีเสียงดัง สงสัยจะมีคนย้ายเข้ามาใหม่ ฉันจึงเดินออกไปดู ฉันเห็นผู้ชายร่างเล็กคนหนึ่งกำลังขนของไปที่ห้อง ฉันจึงเอ่ยทักทายเขา สวัสดีค่ะ ย้ายเข้ามาใหม่เหรอคะ สวัสดีครับ ผมชื่อสันครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ จ๋าค่ะ ยินดีเช่นกันค่ะ ท่าทางของเขาดูเรียบร้อยและเขินอาย ฉันยิ้มให้เขาแล้วเดินกลับเข้าห้องไป เมื่อถึงตอนค่ำ สามีของฉันก็เลิกงานกลับมาบ้าน พวกเราทานข้าวแล้วก็เตรียมตัวเข้านอน คุณคะ วันนี้มีคนย้ายเข้ามาอยู่ข้างห้องด้วยค่ะ อ๋อ สันน่ะเหรอ เขาทำงานที่เดียวกับผม เป็นแค่พนักงานธรรมดา คุณอย่าไปใส่ใจเขาเลย เหรอคะ วันนี้เรามาทำอะไรสนุกๆก่อนนอนไหมคะ ฉันเอื้อมมือไปสะกิดเขา อืม ไม่เอาอ่ะ วันนี้ผมเหนื่อย นอนกันเถอะ พูดจบ เขาก็เอื้อมมือไปปิดไฟ มันทำให้ฉันเศร้าไปเลยล่ะค่ะ เช้าวันต่อมา สามีของฉัน เขาก็ไปทำงาน ทั้งๆที่มันเป็นวันหยุด ไม่รู้จะบ้างานไปถึงไหน ในเมื่อสามีไม่สนใจฉัน ฉันก็ต้องหาอะไรมาทำให้เขาสนใจฉันให้ได้ค่ะ ฉันค้นหาชุดเซ็กซี่ทางอินเทอร์เน็ต และมีชุดที่ฉันถูกใจหลายชุด แต่ฉันก็สั่งซื้อไม่เป็น ฉันหยิบโน้ตบุ๊กแล้วเดินออกไป เพื่อหวังที่จะให้เพื่อนที่บ้านอยู่ใกล้ๆ ช่วยสั่ง แต่พอฉันเปิดประตูออกมา สันเขาก็ออกมาจากห้องพอดี สวัสดีครับ คุณจะไปไหนล่ะครับ เออ พอดีฉันอยากจะสั่งของทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ฉันทำไม่เป็น งั้นให้ผมช่วยไหมล่ะครับ จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ งั้นคุณเข้ามาในห้องฉันก่อนนะคะ เขาเดินตามฉันเข้ามา แล้วพวกเราก็เริ่มสั่งของกัน โห ชุดเซ็กซี่ทั้งนั้นเลยนี่ครับ ใช่ค่ะ ฉันจะสั่งมาใส่ให้สามีฉันดู ช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อยสนใจฉันเลย อ๋อ ตอนนี้เขาเพิ่งเลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการ งานอาจจะเยอะหน่อยนะครับ คุณอดทนหน่อยนะครับ เดี๋ยวพองานมันเข้าที่ เขาก็คงจะมีเวลาให้คุณ ขอบคุณค่ะ คุณเป็นคนดีจริงๆเลยนะคะ หลังจากนั้นฉันก็ยกน้ำชามาให้เขา เราคุยกันสักพัก เขาก็ขอตัวกลับห้อง สองวันต่อมา ของที่ฉันสั่งก็มาส่ง ฉันเดินถือกล่องไปเคาะประตูห้องของสัน มีอะไรเหรอครับคุณจ๋า ของมาส่งแล้วค่ะ ฉันไม่รู้ว่าใส่แล้วมันจะสวยหรือเปล่า คุณช่วยฉันดูหน่อยได้ไหมคะ เขาทำท่าอายๆ แต่ก็เปิดประตูให้ฉันเข้าไปค่ะ ฉันเดินเข้าไปในห้อง แล้วเปลี่ยนชุดออกมาให้เขาดู เขาตะลึงตาค้างไปเลยค่ะ มันทำให้ฉันแอบยิ้มในใจ ในเมื่อสามีไม่สนใจฉัน ฉันก็จะหาคนมาแก้เหงาค่ะ สวยดีนะครับ ค่ะ แต่ว่ามันหลวมไปนิดนึงนะคะ เหรอครับ งั้นผมขอดูหน่อยนิดนึงนะครับ เขาเดินเข้ามาหาฉัน แล้วจัดแต่งชุดให้ มือของเขาสัมผัสร่างกายของฉัน มันทำให้หัวใจฉันเต้นแรง หลวมไปจริงๆด้วย งั้นถ้าคุณใส่ไม่ได้ ผมขอลองใส่ดูได้ไหมครับ ฉันตกใจในคำพูดของเขา แต่ก็ยอมถอดชุดออกให้เขาไปค่ะ เออ ผมใส่ไม่ได้เหมือนกันครับ มันคับ มันแน่นไปหมดเลยนะครับ เหรอคะ งั้นเดี๋ยวฉันช่วยยัดค่ะ เราสองคนช่วยกันยัดอยู่นาน แต่ก็ยัดไม่เข้าค่ะ เขาจึงถอดชุดออก นี่คุณเป็น เอ่อ เหรอคะ ขอโทษนะคะ ที่ถาม เขายิ้มให้ฉัน ใช่ครับ ผมชอบผู้ชาย เขาทำท่าเอียงอายให้ฉัน เหรอคะ งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันไหมล่ะคะ ครับ พวกเรานั่งคุยกันอย่างถูกคอเลยค่ะ ฉันยกชุดที่สั่งมาให้สันไปทั้งหมด และฉันก็กลับมาใช้ชีวิตกับสามีเหมือนเช่นเคย แต่ฉันก็ไม่เหงาอีกแล้วค่ะ เพราะฉันมีเพื่อนสาวเพิ่มมาอีกคนหนึ่ง โชคดีของฉันนะคะ ที่สันเขาชอบผู้ชาย ฉันจึงไม่ได้ทำผิดต่อสามี เพราะความเหงา ขอบคุณที่รับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ